สวัสดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิมลรัตน์แสนใจวุฒิเป็นคนบ้านธาตุโดยกำเนิด ขอขอบคุณหน่วยงานนะคะ ที่มาทำถนนลูกรังตรงนี้ให้ แต่ตอนนี้คือเป็นคอนกรีตแล้ว แต่ก่อนนะคะอุ้ยลำบากมาก เป็นแบบโอ้เป็นโคลนเป็นตม นั่งรถมา ก็บางครั้งมันก็ล้ม <laughs> บางครั้งมันก็ตกข้างทางไปเลย เพราะว่าเวลาฝนตกน่ะรถมันจะสายมาก แต่ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าทางหน่วยงานของทหารก็มาช่วยปรับปรุงทำให้ดี ชาวบ้านธาตุแล้วก็สัญจรไปมาก็สะดวกสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ